สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ฝากตัวคุณรักฝากดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันต้องขอติดใจเข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกแต่คอนตาถ้าจะให้หวานคอยคอยทุกรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกใส่ในต้องมึนขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มากกว่าหน้าดุนคุณก็เต็มแจวเชื่อแต่แมวง่วงนอนไว้ก็จริง ที่มือแม่พูดว่าเราจริงบีบกะทิเมื่อไร จะได้มันบอกว่ารักเขาเฝ้าแต่มองตาผ่านตั้งว่าสองว่าโทยังขาดมันเกิดมาเป็นชายถ้ามาอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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  มา ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ สุดยอด เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ วันนี้เอามาฝากด้วยกันสี่ภาค ลุกเต้นได้นะคะ ไม่เคยรักใครเท่าที่ใครเลย รักที่ไทยนุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่มาพี่หมูก็เชื่อ ที่เทพมีหลวงเมืองรองเกาหลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยเคยสนใจ หนุ่มหล่อมาลีลา น้อง สนามเราของกันน้อย วันก่อนได้หูเพื่อนก็จะว่าความฝันรถคันใหญ่แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ เสียล้านลาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามันหมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกลือลือ ปะการังสวยหินงามทรายขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียงน้ำทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าที่ให้นุย แต่ก่อนสมุยลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นล้อก็สู้ไม่ผ่านน้องไปน้องฝัน
ก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้
คือยอดดวงใจ
เดี๋ยวจะพาไปแอวเหนือนะคะ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา หัวใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา แต่ก่อนแต่ไรไปเอาต่างใดกันเขาก็ไปด้วยกันตึงวันแสนหัวใจ พอพบผู้เจ้าสาวชาวกรุงว่าเท่าไรไอ้ก็ไปเอาอกเอาใจกับเขา แค่เพียงบ่เมินเชื่อกับเปิ้นแล้วค่ะหูแต่เพียงหน้าตาหูใจปั้นหรือเปล่า ถึงวันมันมีพ่อจางมาคอยเฝ้าเป็นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินปากกาจอก็เคยกินพิซซ่าหากว่าลำต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เหมือนหากมันลากายไอายจะอู้จะได้ก็ ก็บ่ได้ห่วงคงก็ยังวุ่นวายข้าแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก ฟังคือกับอายเธอใดก็บอกถึงจะเฮียอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา พอใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา อีกสักหนึ่งเพลง ไม่เคยพลาด จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากนั้นทั่วเลยลา ชัยภูมิบ้านนาที่เกิดได้บ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่คิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนานนอนร้องเพลงเบื่อเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วัน อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้แย่งพลีพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงหนึ่งเดียว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งผู้สาวลูกคนเดียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้สูงไอ้ต้อยคือไอ้น้องเอวบางหากว่ารับฟังนับจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมนักหัวลุยลา เมื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายไปสบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลาน ไม่มีชายใดจะฝังใจอยู่มัน ไม่มีชายใดจะฝังใจ คิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกนาทุ่งลุยลา ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ และนี่คือ ซี อี โอ คนเก่งของเราครับ อิงฟ้าวราหะ
พี่แชมป์
ครับผม
ลืมให้ไดโนเสาร์กินคอลลาเจน
ไดโนเสาร์เหี่ยวเลยใช่ไหมครับ
หมดลมเลยเอ็นดูมาก
ครับผม
หัวห้อยกัน
ขอบ ขอบคุณสำหรับนะครับนักแสดงของเราทุกท่านด้วยอ่ะโอเคขออนุญาตอิงฟ้านะครับ
ค่ะ
อันนี้กลัวน้องจะเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อิงฟ้านะครับได้พักให้หายเหนื่อยกันสักแป๊บหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่แบบว่าสุดปังมากๆเลยนะครับในวันนี้เพราะว่านะครับมาพร้อมกับบทเพลงเป็นแบบเมดเล่สี่ภาค เป็นการส่งต่อมอบความสุขนะครับให้สำหรับทุกคนกันด้วย เป็นไงครับ หายเหนื่อยหรือยังเอ่ย <laughs> ยังเหนื่อยอยู่นิดนึงอ่ะหายใจเข้าลึก
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่จริงๆเป็นเมดเล่ที่เคยร้องในมินิเอ่อในงานคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนไปแล้วค่ะ
ๆครับผม
ก็รู้สึกว่าเหมือนได้เอากลับมาร้องอีกอีกรอบหนึ่งในวันสำคัญของเราเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยอยากถามอิงฟ้าว่ารู้สึกยังไงบ้าง ในวันนี้ที่เราได้เป็น ซี อี โอ สำหรับผลิตภัณฑ์เป็นตัวที่สองของเราแล้วกับคอลลาเจนอิงฟ้าครับ
คือจริงๆเราเล็งเห็นถึงความสำคัญที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราก่อน ก็เลยเกิดคอลลาเจนอิงฟ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกเอ่อดีใจที่วันนี้เหมือนเราจะได้แชร์ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเราดูตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตทุกอย่าง Product อะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับแฟนคลับทุกคน หรือว่าตัวแทนที่จะได้นำสินค้าไปจำหน่าย แล้วก็ได้กินก่อนอื่นคือถ้าซื้อไปคืออยากให้ลองทานก่อนเหมือนเราก็จะรักเหมือนที่เหมือนที่เรารักคอลลาเจนอิงฟ้าเช่นเดียวกัน
ครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นจากที่เรารักตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ
เลยได้หาเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่มีประสิทธิภาพในการที่จะมาดูแลรักษาสุขภาพของเราเพราะตอนนี้อิงฟ้าก็ยังคงทำงานต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วก็เตรียมตัวไปประกวด Miss Grand International ด้วย อันนี้พี่ขอถามนิดนึงว่ามันยากไหมกับการที่เราเนี่ยได้มาเป็นในเรื่องของการดูแลกับผลิตภัณฑ์เป็นตัวที่สองแล้ว กับในฐานะของ ซี อี โอ
มันก็ไม่ได้ยากค่ะพี่แชมป์ เพราะเราจะนึกถึงเสมอว่าถ้าสินค้ามันดีมันจะขายได้ด้วยตัวมันเอง ใช่ไหมคะ อย่างน้ำปลาร้าอิงฟ้าเนี่ย ตอนนี้ก็คือเขาก็รันไปด้วยตัวเขาเองเพราะว่ากินดีก็บอกต่อ
ครับผม
อร่อยก็บอกต่อ แล้วก็เชื่อว่าคอลลาเจนอิงฟ้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าใครได้ลอง เขาก็จะขายได้ตัวเขาเองด้วย เพราะว่ามันดีจริงๆ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยอิงฟ้าคาดหวังมาว่าทิศทางในเรื่องของอนาคตสำหรับยอดขายต่างๆของคอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยอิงฟ้ามองไว้ยังไงบ้าง
คือจริงๆเราก็มีเป้าหมายสูงสุดของเราแล้วเราก็อยากจะให้ยอดขายไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ไปถึงทั่วโลกใช่ไหมคะ แล้วก็เล็งเห็นถึงตัวแทน มันสามารถที่จะกระจายรายได้ให้กับคนที่เขาไม่มีงานไม่มีอาชีพ สามารถที่จะมาเป็นตัวแทน แล้วก็สามารถที่จะหารายได้เสริมจากตรงนี้ไปได้ หรือเป็นรายได้หลักก็ว่าได้ใช่ค่ะ
ครับผมไม่แน่ว่านะครับนอกจากที่คุณเนี่ยได้ทานคอลลาเจนไปสุขภาพนอกจากจะดีแล้ว
ค่ะ
เราส่งต่อไปให้คนอื่น คนอื่นก็สามารถที่จะมีรายได้จากทางด้านตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ครับผมอ่ะท้ายกันนี้อยากให้อิงฟ้านะครับได้ฝากอะไรถึงคอลลาเจนอิงฟ้าผลิตภัณฑ์คุณภาพในฐานะ ซี อี โอ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่สองของเราแล้วครับ
ค่ะ ก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เลิฟมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะว่าเรื่องสุขภาพมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เราเริ่มจากสิ่งที่ดูแลตัวเราก่อนวิธีการบอกรักตัวเองที่ดีที่สุดคือการมีตัวช่วยดีๆสักอย่างหนึ่งที่จะช่วยซ่อมแซมบ้านของเราใช่ไหมคะ
ครับผม
คอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยไม่ได้ดูแลในเรื่องของคนอาจจะนึกว่าคอลลาเจนคือเรื่องของผิวอย่างเดียว แต่นี่มันไม่ใช่ คือช่วยดูแลในเรื่องของกระดูกแคลเซียมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผมเล็บนะคะ แล้วก็กระดูก ไม่ได้เอ่อเราไม่ได้เจาะเฉพาะกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นอย่างเดียวแต่คนที่มีอายุก็สามารถทานได้นะคะ
ครับผม
หรือวัยรุ่นบางคนก็หัวเข่าหัวเข่าโดยเฉพาะแฟนคลับเนี่ย <laughs> อาจจะต้องดูแลกระดูกนิดนึงนะคะวันนี้ยืนกรอบแกรบกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะคะ
ครับผม
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือมีโปรไบโอติกด้วยที่จะช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่าย
ครับผม
ก็คือเรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เพราะฉะนั้นคอลลาเจนอิงฟ้าถือเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับที่ดูแลคุณตั้งแต่ภายในมาสู่ภายนอกและที่สำคัญไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดอายุเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นได้จากการดูแลตัวเองด้วยคอลลาเจนอิงฟ้าครับและนี่นะครับ ซี อี โอ คนเก่งของเรากับคอลลาเจนอิงฟ้าโดยอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองครับเอาละครับและในช่วงเวลานี้ครับผมจะนำทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนอิงฟ้านะครับและในช่วงเวลานี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้บริหารของ